สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PSU News ประจำเดือนตุลาคม 2567 ผมเกริกสลันรัตน์ทองเลิศครับ
และผมท็อปคณาธิปบัวภาครับ
เดือนนี้ครับมาพบกับผมและท็อปครับ พร้อมซีซั่นใหม่ของรายการนะครับ และยังมาพร้อมกับวันฮาโลวีนกันอีกด้วยครับ
เรียกได้ว่ามีความพิเศษต้อนรับช่วงใหม่ของรายการเลยนะครับเกิก
ครับท็อปสำหรับวันนี้นะครับวันฮาโลวีนหรือวันปล่อยผี ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลของชาวตะวันตกครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีนะครับ
ครับเป็นวันหนึ่งที่ผู้คนนะครับทั่วโลกต่างก็เฉลิมฉลองกันด้วยหลากหลายกิจกรรม เช่นการประดับตกแต่งบ้านด้วยฟักทอง แกะสลักหน้าผี การออกงานปาร์ตี้แต่งกายเป็นผีและสัตว์ประหลาด การเล่าเรื่องผี และการเล่นตลกหลอกกันนะครับ
ใช่แล้วครับ และอย่างที่เรานะครับได้เคยบอกไปในเดือนที่แล้วครับว่ารายการ PSU News ของเราในซีซั่นนี้นะครับจะมีช่วงใหม่ที่จะมาแทนช่วง PSU มูเตลูนั่นก็คือช่วง How do you say นั่นเองครับ
How do you say? ใช่แล้วครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงของการสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนแบบใหม่ ซึ่งจะสนุกแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามหลังจากรับชมข่าวกันนะครับ
ครับอย่างไรก็ตามครับรายการ PSU News ของเราครับก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขตเหมือนเช่นเคยครับ
ครับ ซึ่งนอกจากรายการ PSU News แล้ว เรายังมีอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขต ให้ทุกท่านได้รับชมกัน โดยสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube PSU Connect ครับ
ท็อปครับที่ผ่านมานะครับเราได้นำเสนอข่าวการจัดอันดับคุณภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ครั้งนี้มอ.เราก็ได้รับการจัดอันดับอีกแล้วนะครับเกิก
ครับโดยครั้งนี้ครับมอ.เราครับได้รับการจัดอันดับจาก Times Higher Education หรือว่า THE อีกแล้วครับงั้นเราไปรับชมรายละเอียดกันเลยครับเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2567 THE World University Ranking 2025 ได้ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัย โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อยู่ในอันดับ 6 ร่วมมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศไทย ซึ่งในด้าน Teaching มีคะแนนอยู่ในอันดับที่ 5 ของประเทศ โดยในปีนี้มีอันดับอยู่ในช่วง 1,201 ถึง 1,500 จากมหาวิทยาลัยทั้งหมด 2,024 แห่งที่ได้รับการจัดอันดับทั่วโลก การจัดอันดับ World University Ranking ของ Times Higher Education THE นั้นจะพิจารณาจากตัวชี้วัดผลการดำเนินงานใน 5 ด้านได้แก่ Teaching 29.5% Research Environment 29% Research Quality 30% Industry 4% และ International Outlook 7.5% ครับ
มอ.ของเราเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย ซึ่งอยู่ในระดับท็อป 10 ของประเทศเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมอ.ของเราครับได้รับการจัดอันดับมาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ครับ
ครับเกิกและเมื่อไม่นานมานี้นะครับมอ.ของเราก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีมข มอ มช 3 พลังเพื่อแผ่นดินครั้งที่ 8 ด้วยนะครับ
ครับซึ่งงานดังกล่าวครับจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีมข มอ มช Let's Walk Together ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ใช่แล้วครับ และการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นในรูปแบบ Low Carbon Event เราไปรับชมข่าวและบรรยากาศในงานกันเลยครับ เมื่อระหว่างวันที่ 18-19 ตุลาคม 2567 ณ โรงแรม Royal Phuket City Hotel อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นเจ้าภาพจัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีมข มอ มช 3 พลังเพื่อแผ่นดินครั้งที่ 8 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิวัฒน์ แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กล่าวต้อนรับและเปิดงาน พร้อมด้วยอธิการบดีของทั้ง 3 มหาวิทยาลัย ได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยขอนแก่น บอกเล่านโยบายทิศทางการมุ่งเป้าหมายสู่อนาคตของแต่ละมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการสานพลัง 3 มหาวิทยาลัยให้สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชน สังคม และประเทศ รวมทั้งขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสังคมในระดับมหภาคต่อไป ซึ่งมีคณะผู้บริหารและบุคลากรจาก 3 มหาวิทยาลัยเข้าร่วมประมาณเกือบ 600 คน
งานดังกล่าวจัดขึ้นตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณี มข มอ มช Let's Walk Together ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้กำหนดให้ 3 มหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงนโยบายและกระบวนการดำเนินงานด้านต่างๆ ที่สอดรับกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของแต่ละมหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการทำงานระหว่าง 3 มหาวิทยาลัยให้บรรลุผลสำเร็จ
อย่างที่เราบอกไปนะครับ ว่างานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีมข มอ มช 3 พลังเพื่อแผ่นดินครั้งที่ 8 ในครั้งนี้ เราจัดขึ้นผ่านรูปแบบ Low Carbon Event นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นอย่างไร
ครับสำหรับ Low Carbon Event ครับจะเป็นการจัดงานที่คำนึงถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพเพื่อก่อให้เกิดคาร์บอนให้น้อยที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ครับ
ใช่ครับ ซึ่งทางมอ.เราก็มีการดำเนินงานและขับเคลื่อนในเรื่องของความยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
ท็อปครับภายในงานดังกล่าวนะครับยังมีการเปิดตัว Thailand Document Exchange หรือว่า TDX นะครับซึ่งเป็นระบบการรับส่งเอกสารดิจิทัลระหว่างมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกของประเทศด้วยครับ
ครับ ซึ่งระบบดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยขอนแก่นเช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วครับส่วนระบบ TDX จะดีอย่างไรนั้นนะครับเราไปรับชมรายละเอียดกันเลยครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะเครือข่ายความร่วมมือตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณี มข มอ มช Let's Walk Together ได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมของคณะ ส่วนงานระหว่าง 3 มหาวิทยาลัย ภายใต้หัวข้อ เปิดตัว TDX และส่งหนังสือดิจิทัลฉบับแรก ระหว่าง 3 มหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณี มข มอ มช 3 พลังเพื่อแผ่นดินครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 18-19 ตุลาคม 2567 ณ โรงแรม Royal Phuket City Hotel อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต Thailand Document Exchange หรือ TDX พัฒนาโดยความร่วมมือของ 3 มหาวิทยาลัย ได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเชื่อมโยงระบบการรับส่งเอกสารระหว่างมหาวิทยาลัยให้เชื่อมโยงกัน ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเอกสารให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และปลอดภัยครับ
นอกจากนี้ TDX ยังสนับสนุนการทำงานขององค์กรที่ยั่งยืนทุกมิติ ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการบริหารจัดการ โดยมุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการลดการใช้กระดาษ และทรัพยากรที่ไม่จำเป็น ส่งเสริมความโปร่งใสในการเข้าถึงเอกสาร และแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างเท่าเทียมกัน ผ่านการส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และการแบ่งปันข้อมูล ตลอดจนช่วยให้มหาวิทยาลัยต่างๆ สามารถติดตามและควบคุมการรับส่งเอกสารระหว่างกันได้ดียิ่งขึ้น ภายใต้การปฏิบัติตามกฎหมาย และมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลอย่างเคร่งครัดครับ
ถือเป็นระบบที่ดีมากเลยนะครับ ทั้งสะดวกรวดเร็ว และยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
ใช่ครับ ซึ่งระบบ TDX ในช่วงเริ่มต้นจะใช้ร่วมกันระหว่าง 3 มหาวิทยาลัย และในอนาคตจะขยายและยกระดับการรับส่งเอกสารให้ก้าวไปอีกขั้นสู่ระดับประเทศแน่นอนครับ
ครับก็เป็นความร่วมมือกันของมอ และมหาวิทยาลัยในประเทศนะครับ งั้นเราครับไปรับชมข่าวความร่วมมือระหว่างเครือข่ายต่างประเทศกันบ้างดีกว่าครับ
ครับ งานนี้มอ.เราก็เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเช่นเคยนะครับ โดยร่วมกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย จัดการประชุมความร่วมมือไทย อินโดนีเซียครั้งที่ 15 เราไปรับชมข่าวกันเลยครับ เมื่อต้นเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือไทยอินโดนีเซียครั้งที่ 15 ภายใต้หัวข้อ Charting the Path to Sustainable University: A Holistic Approach to ESG Integration เพื่อสร้างความเข้าใจในการบูรณาการหลักการ ESG เข้ากับชุมชนการศึกษาระดับอุดมศึกษาสำหรับอธิการบดี คณบดี ผู้บริหาร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้งในไทยและอินโดนีเซีย ซึ่งมีคณะผู้บริหาร อธิการบดี คณบดี และนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยสมาชิกทปอ.ของประเทศไทย และประเทศอินโดนีเซีย ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยเข้าร่วมกว่า 200 คน
การจัดการประชุมความร่วมมือไทยอินโดนีเซียครั้งที่ 15 ในครั้งนี้นำมาซึ่งการสร้างความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมระหว่างมหาวิทยาลัยในประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียเพื่อขับเคลื่อน ESG ของทั้งสองประเทศพร้อมทั้งยืนยันการผนึกความร่วมมือและดำเนินงานร่วมกันผ่านพิธีลงนามของทั้งสองประเทศถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการดำเนินกิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันการศึกษาในประเทศไทยและอินโดนีเซียตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมาโดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนสถาบันการศึกษาไปพร้อมกับการรับผิดชอบต่อสังคมและร่วมขับเคลื่อนบริบทโลกอีกด้วยครับ
ในปีถัดไปยังมีมติเห็นชอบให้ 5 มหาวิทยาลัยในเกาะบอร์เนียวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมต่อไปครับ
เราไปกันที่ข่าวจากวิทยาเขตปัตตานีกันต่อเลยดีกว่าครับท็อป
ใช่ครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้วิทยาเขตปัตตานีของเราได้ร่วมกับจังหวัดปัตตานีและภาคีเครือข่ายในการสร้างพื้นที่นำร่องต้นแบบภายในมหาวิทยาลัยและพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านคาร์บอนเครดิตครับ
ใช่ครับเราไปรับชมข่าวกันเลยครับ เมื่อต้นเดือนตุลาคม 2567 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัตชัยเอื้ออนันตสันรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีพร้อมคณะทำงานด้านคาร์บอนเครดิตร่วมประชุมหารือกับนางพาติเมาะซาดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องประกาศความร่วมมือขับเคลื่อนจังหวัดปัตตานีสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emission ณ ศาลากลางจังหวัดปัตตานี การหารือในครั้งนี้เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางและกิจกรรมในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เหมาะสมกับบริบทของจังหวัดปัตตานี อาทิ การส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน การบริหารจัดการขยะมูลฝอย การปลูกป่า และการสร้างความตระหนักรู้ในชุมชน โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน
นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงการพัฒนาโครงการคาร์บอนเครดิต ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาในด้านนี้ เพื่อให้จังหวัดปัตตานีบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก
จะเห็นว่ามอ.ของเราครับทุกวิทยาเขตมีการขับเคลื่อนการทำงานด้าน Carbon Neutrality กันทุกวิทยาเขตกันเลยครับ
ครับ ต่อไปกันที่ข่าวงานประชุมนานาชาติด้านงานอาสาสมัครครั้งที่ 2 ที่ศูนย์อาสาสมัครมอ.ของเราจัดขึ้น เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้สู่การสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินงานอาสาสมัครเพื่อสังคม เราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อปลายเดือนกันยายน 2567 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยศูนย์อาสาสมัคร จัดงานประชุมนานาชาติด้านงานอาสาสมัครครั้งที่ 2 พลังเยาวชนอาสาสมัคร กับการเชื่อมโยงผู้คนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Second PSU International Volunteer Forum 2024 Power of Youth Volunteers Connecting Everyone to Sustainable Development Goals เพื่อเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ สู่การสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินงานอาสาสมัครเพื่อสังคม แก่นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสถาบันการศึกษาอื่น ๆ รวมทั้งบุคคลทั่วไปที่สนใจ ตลอดจนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานด้านการพัฒนาเยาวชน ผ่านการทำงานอาสาสมัคร ทั้งในเรื่องการจัดงานอาสาสมัคร และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง ในปีนี้ศูนย์อาสาสมัครได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเครือข่ายอาสาสมัครระดับนานาชาติที่มีองค์ความรู้ แนวทางการดำเนินงานอาสาสมัคร ที่ตอบสนองความต้องการในพื้นที่ จึงได้ยกระดับการจัดงานดังกล่าวสู่สากล โดยคาดว่าผลลัพธ์การจัดงานจะเกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน การระดมความคิด และการประสานความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อยกระดับการทำงานอาสาสมัครในระดับสากลให้เป็นรูปธรรม สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ปิดท้ายข่าวในเดือนนี้ครับกับข่าวดีจากนักศึกษาที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2567 กันนะครับ เมื่อปลายเดือนกันยายน 2567 ที่ผ่านมา นางสาวสุพิดาครมจักรพันธ์ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2567 จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา ซึ่งได้เข้ารับเกียรติบัตรในการประชุมส่วนราชการจังหวัดสงขลา ณ โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปา สงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และนางสาวบุญธริกายิ้มเจ้ย นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2567 โดยได้เข้ารับเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ห้องประชุมเมืองคนดี ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับ
ช่วงต่อไปครับเราไปเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกับพี่แอน พี่วัน และพี่หวังกันดีกว่าครับ เดือนนี้ครับพี่ๆจะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และจะสนุกแค่ไหนนะครับ เราไปรับชมกันในช่วง How do you say กันเลยครับ
How do you say?
How do you say? สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ How do you say หลายๆ
How do you say?
คนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับพวกเราผ่าน TikTok มาแล้ว แต่เรายังไม่เคยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็น EP แรกของพวกเราบน PSU News เราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะคะอ่ะเริ่มจาก you
Hello, my name is Wang Tiankun. 我叫王天坤。
พี่แอนนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยเรามีพี่วันอีกหนึ่งคนค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่วันเนี่ยติดภารกิจสำคัญ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีเราสองคนก็สนุกเหมือนกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปสนุกกับธีมฮาโลวีน
Okay, so let's start get with some brief history of the Halloween.
That's good. วันฮาโลวีนนะคะ เป็นวันที่เราฉลองกันทุกปีค่ะ ในวันที่ 31 ตุลานะคะ มันเริ่มมาจากเทศกาลโบราณของชาวเซลติก ที่ชื่อว่าซาวิน ผู้คนเนี่ยก็จะมาจุดกองไฟใหญ่ แล้วก็แต่งตัวแฟนซีสุดหลอน เพื่อที่จะไล่ผีให้หนีไปค่ะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะฮาโลวีนก็กลายเป็นเรื่องราวของการผสมผสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะของชาวคริสเตียน ผู้คนก็เริ่มมาแต่งตัวแฟนซี แกะสลักโคมไฟฟักทอง แล้วก็ออกไปเล่น trick or treat กันนะหวัง แล้ววันนี้ก็กลายเป็นวันหนึ่งที่ว่าความกลัวเล็กๆของเราก็กลายเป็นเรื่องสนุกค่ะ และเราเนี่ยเป็นรายการสอนภาษา right? How do you say ของเราก็ต้องมีคำศัพท์มานำเสนอค่ะ อย่างเช่นคำว่า กองไฟ bonfire bonfire
篝火，篝火。
หลอน spooky spooky
诡异，诡异。
เรื่องเหนือธรรมชาติ superstition superstition
迷信，迷信。
ผี ghost ghost
鬼，鬼。
ช่วงเวลาโผล่เพล dusk dusk
黄昏，黄昏。
อ่ะเรามาเรียนคำศัพท์กันแล้ว เราไปเจอเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปปาร์ตี้ฮาโลวีนกัน ไปค่ะทุกคน
Hi, Ann, you look so amazing.
Thank you.
Whoa, would you want to attend my Halloween party?
Of course, yes. Let's go.
Okay, let's go. You see, this is my house.
Your house.
Whoa, the decoration.
Oh, looks so scary อ่ะแบบน่ากลัวมากเลยหลอนมากๆเลย
Yeah.
Your house decoration is so spooky, like a haunted house.
Yes, okay. Sure.
Spooky.
诡异。
Oh, and you know what? We should have bonfire.
What? Oh, what?
Oh, right here to keep us warm and it make the vibe more scary.
Ah, yeah. Sure.
Bonfire.
篝火。
แต่ว่าอยู่อย่าจุดใหญ่นักนะ เดี๋ยวบ้านไหม้ I don't want you to burn your house.
<laughs> It's okay, don't worry.
Okay. Oh, wow, I see this.
What?
Very beautiful.
What are you doing? And you cannot take umbrella indoor.
Why not?
Because in China, we believe if you take umbrella indoor, you will see ghost and it will bring bad luck. You see ghost under the umbrella.
เห็นผีเลยเหรอ
Ooh.
กลางร่มแล้วเห็นผีเลยเหรอ
Mm.
Oh my God, so scary. I will not do that again.
Mm.
Ghost.
鬼。
Oh, wow.
Mm.
So this is superstition from China?
Yeah, superstition from China.
So should I share superstition from Thailand?
Oh, I really want that.
Superstition.
迷信。
Okay, you know what? We shouldn't sleep at dusk
Oh, really?
because we believe that it will invite bad spirit and also negative energy to our house.
Oh.
Because we believe that during that time is when the boundary between physical world and spiritual world blur, and that makes spirit become more powerful.
Oh.
So scary.
So scared. Yeah.
Oh, dusk.
黄昏。
แล้วก็นอนตอนโพเพลียปวดหัวด้วยเธอ headache. We shouldn't sleep that time.
Very horrible.
So you know what? The wife now is so scary. I think that we should go back home.
Yeah, we should stop. Yeah, stop this party.
Yeah, stop this party.
Mm-hmm.
Let's call it a day.
Okay.
Okay? And stay tuned for the next EP. And be careful. ระวังผีนะ
ส่งท้ายรายการของเราในวันนี้กับช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์นะครับ เรามารับชมกิจกรรมแรกกันเลยครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอเชิญผู้สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปี 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นณหอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 และณวัดกระดังงา อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถร่วมทำบุญและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยครับ
พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอเชิญเข้าร่วมโครงการเวิร์กช็อป การดองไสสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กด้วยเทคนิค KOH Method และการจัดแสดงตัวอย่างดองไส ระหว่างวันที่ 11-13 ธันวาคม 2567 ณ พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยมีค่าลงทะเบียน 4,200 บาทต่อท่าน รวมค่าอาหารและวัสดุอุปกรณ์ และจะได้รับประกาศนียบัตร เอกสารประกอบการอบรมและตัวอย่างการดองไส ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการผ่านทาง QR Code ที่ปรากฏบนด้านหน้าจอได้เลยครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอเชิญคณาจารย์ นักวิชาการด้านการศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาเข้าร่วมการประชุมวิชาการทางการศึกษา ครั้งที่ 12 Education Conference Bridging Our Future Sustainable and Inclusive Education และ Southern CWIE Forum 2024 ในวันที่ 18-20 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมผ่านทาง QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 10 ธันวาคม 2567 ได้เลยครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง 5 วิทยาเขตประจำเดือนตุลาคม 2567 ครับ
และอย่าพลาดรับชมรายการ PSU News ภาคภาษาอังกฤษในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงตรงกันด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามครับ Facebook และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube PSU Connect เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันด้วยครับ
สำหรับเดือนนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ